สวัสดีค่ะ วันนี้พี่มะขามหวานจากสำนักงานกกต.จังหวัดเพชรบูรณ์ ขอมาย้ำเตือนเรื่องสำคัญเกี่ยวกับกฎหมายเลือกตั้งท้องถิ่นที่น่าสนใจดังนี้ค่ะ คุณสมบัติผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ต้องมีสัญชาติไทย แต่ถ้าแปลงสัญชาติต้องได้สัญชาติไทยมาแล้วไม่น้อยกว่า ห้า ปี มีอายุไม่ต่ำกว่า สิบแปด ปีในวันเลือกตั้ง มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในเขตเลือกตั้งมาแล้วเป็นเวลาติดต่อกันไม่น้อยกว่า หนึ่ง ปีนับถึงวันเลือกตั้ง และคุณสมบัติอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดค่ะ ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่จะไปลงคะแนนนะคะ จะต้องนำหลักฐานที่ใช้แสดงตนในการลงคะแนนไปแสดงต่อคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งอย่างใดอย่างหนึ่งดังต่อไปนี้ค่ะ บัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรประจำตัวประชาชนที่หมดอายุแล้วก็ยังใช้ได้ ยกเว้นบัตรเจาะรูนะคะ ไม่สามารถใช้ได้ เนื่องจากได้มีการขอมีบัตรใหม่แล้ว บัตรหรือหลักฐานอื่นใดของทางราชการหรือหน่วยงานของรัฐออกให้ที่มีรูปถ่ายและมีเลขประจำตัวประชาชน สิบสาม หลักอยู่ด้วย เช่น บัตรประจำตัวเจ้าหน้าที่ของรัฐ ใบอนุญาตขับขี่รถที่ออกโดยกรมการขนส่งทางบก หรือหนังสือเดินทางไปต่างประเทศ บุคคลที่มีลักษณะดังต่อไปนี้ในวันเลือกตั้งถือเป็นบุคคลต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิ์ค่ะ เป็นภิกษุสามเณรนักพรตหรือนักบวช อยู่ระหว่างถูกเพิกถอนสิทธิ์เลือกตั้งไม่ว่าคดีนั้นจะถึงที่สุดแล้วหรือไม่ ต้องคุมขังอยู่โดยหมายของศาลหรือโดยคำสั่งที่ชอบด้วยกฎหมาย วิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ และมีลักษณะอื่นตามที่กฎหมายว่าด้วยการจัดตั้งองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดค่ะ ก่อนไปลงคะแนนต้องเตรียมพร้อมก่อนนะคะ เราสามารถตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งได้สองระยะค่ะ หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า ยี่สิบห้า วัน โดยตรวจสอบได้จากบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่จะปิดประกาศเอาไว้อย่างที่ศาลากลางจังหวัด ที่ว่าการอำเภอ ที่ทำการขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนั้น หรือที่เลือกตั้ง หรือบริเวณที่ใกล้เคียงกับที่เลือกตั้ง สอง ก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบห้า วัน เรายังสามารถตรวจสอบรายชื่อจากเอกสารที่แจ้งรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งมายังเจ้าบ้าน หรือที่เราเรียกกันว่าหนังสือแจ้งเจ้าบ้านค่ะ ถ้าเราตรวจสอบแล้วพบว่า เราหรือคนในบ้านเราไม่มีชื่ออยู่ในบัญชีรายชื่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง หรือแม้แต่เจ้าบ้านพบว่ามีชื่อคนอื่นอยู่ในบัญชีรายชื่อเดียวกับบ้านเราโดยไม่ได้อาศัยอยู่จริง ให้ยื่นเรื่องเพิ่มชื่อหรือถอนชื่อต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลโดยนำบัตรประจำตัวประชาชนและสำเนาทะเบียนบ้านตัวจริงไปแสดงก่อนวันเลือกตั้งไม่น้อยกว่า สิบ วันด้วยค่ะ ถ้าในวันเลือกตั้งเราไม่สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้เนื่องจากมีเหตุหรือมีความจำเป็นเราจะทำอย่างไรคะเราสามารถแจ้งเหตุที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งต่อนายทะเบียนอำเภอหรือนายทะเบียนท้องถิ่นเทศบาลที่ตัวเรามีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านได้ค่ะทำเป็นหนังสือต้องระบุเลขประจำตัวประชาชนและที่อยู่ตามหลักฐานทะเบียนบ้านภายในเจ็ดวันก่อนวันเลือกตั้งหรือภายในเจ็ดวันนับแต่วันเลือกตั้งโดยสามารถแจ้งด้วยตนเองหรือมอบหมายให้ผู้อื่นไปยื่นแทนหรือจัดส่งทางไปรษณีย์ลงทะเบียนก็ได้ค่ะ เหตุจำเป็นที่ไม่อาจไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้มีอะไรบ้างคะ ได้แก่มีกิจธุระจำเป็นเร่งด่วนที่ต้องเดินทางไปพื้นที่ห่างไกล เจ็บป่วยหรือไม่อาจสามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เป็นคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุและไม่สามารถเดินทางไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งได้ เดินทางออกนอกราชอาณาจักร หรือมีถิ่นที่อยู่ห่างไกลจากที่เลือกตั้งเกินกว่าร้อยกิโลเมตร หรือได้รับคำสั่งจากทางราชการให้ไปปฏิบัติหน้าที่นอกเขตเลือกตั้ง หรือมีเหตุสุดวิสัยหรือเหตุอื่นที่กกต.กำหนด แต่ถ้าหากผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งที่ได้แจ้งเหตุไว้แล้ว ปรากฏว่าเหตุดังกล่าวได้สิ้นสุดลง ถึงวันเลือกตั้งก็สามารถไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งที่หน่วยเลือกตั้งปกติได้ค่ะ หากเราไม่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้ง และไม่แจ้งเหตุในเวลาที่กำหนด จะถูกจำกัดสิทธิ์ดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง ไม่สามารถสมัครรับเลือกตั้งเป็นสส หรือสมัครรับเลือกตั้งเป็นสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น รวมทั้งไม่สามารถสมัครรับเลือกเป็นสวได้ สอง เราไม่สามารถสมัครรับเลือกเป็นกำนันและผู้ใหญ่บ้าน สาม เราไม่สามารถเข้าชื่อร้องขอให้ถอดถอนสมาชิกสภาท้องถิ่น หรือผู้บริหารท้องถิ่น สี่ ไม่สามารถดำรงตำแหน่งข้าราชการการเมืองและข้าราชการรัฐสภาฝ่ายการเมือง ห้า เราไม่สามารถดำรงตำแหน่งของผู้บริหารท้องถิ่นดังนี้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรองผู้บริหาร เลขานุการ ผู้ช่วยเลขานุการ ประธานที่ปรึกษา ที่ปรึกษา หรือคณะที่ปรึกษาของผู้บริหารท้องถิ่น และ หก ไม่สามารถดำรงตำแหน่งเลขานุการประธานสภาท้องถิ่น ผู้ช่วยเลขานุการและเลขานุการของรองประธานสภาท้องถิ่นค่ะ ซึ่งการถูกจำกัดสิทธิ์มีกำหนดระยะเวลา สอง ปีค่ะ ในการลงคะแนนเลือกตั้ง กกต.ได้จัดให้มีการอำนวยความสะดวกในการออกเสียงลงคะแนน แก่คนพิการและทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุไว้เป็นพิเศษนะคะ โดยจัดให้มีการช่วยเหลือในการออกเสียงลงคะแนนภายใต้กำกับของกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้ง การช่วยเหลือดังกล่าวต้องให้บุคคลนั้นได้ออกเสียงลงคะแนนด้วยตนเองตามเจตนาของบุคคลนั้น เว้นแต่ลักษณะทางกายภาพทำให้ไม่สามารถทำเครื่องหมายลงในบัตรเลือกตั้งได้สามารถให้บุคคลอื่นหรือกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งเป็นผู้กระทำการแทน โดยความยินยอมและเป็นไปตามเจตนาของคนพิการหรือทุพพลภาพหรือผู้สูงอายุนั้น ทั้งนี้ให้ถือว่าเป็นการออกเสียงลงคะแนนโดยตรงและลับค่ะ ขั้นตอนการลงคะแนนเลือกตั้งเป็นอย่างไรเราไปดูกันค่ะ หนึ่ง ตรวจสอบรายชื่อ เราสามารถตรวจสอบรายชื่อและลำดับที่จากบัญชีรายชื่อที่ปิดประกาศไว้บริเวณหน้าที่เลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งควรจำลำดับที่ให้แม่นยำด้วยนะคะ สอง ยื่นหลักฐานแสดงตน ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะยื่นบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรอื่นที่ทางราชการออกให้ พร้อมบอกลำดับที่แก่กรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งค่ะ สาม ขั้นตอนการรับบัตรเลือกตั้ง ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องลงลายมือชื่อหรือหากเขียนหนังสือไม่ได้สามารถพิมพ์ลายนิ้วหัวแม่มือลงบนต้นขั้วบัตรเลือกตั้งทั้งสองใบได้ค่ะ สี่ ขั้นตอนการทำเครื่องหมายกากบาท ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเข้าคูหาลงคะแนนเพื่อทำเครื่องหมายกากบาทในช่องทำเครื่องหมาย ประกอบด้วยบัตรเลือกตั้งผู้บริหารท้องถิ่นเลือกผู้สมัครได้เพียงคนเดียว หรือบัตรเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่น สามารถเลือกผู้สมัครได้ไม่เกินจำนวนที่พึงมีหรือหากไม่ต้องการเลือกผู้สมัครผู้ใด ก็สามารถทำเครื่องหมายกากบาทในช่องไม่เลือกผู้สมัครผู้ใดแล้วพับบัตรเลือกตั้งค่ะ ขั้นตอนที่ห้า เป็นการหย่อนบัตรเลือกตั้ง กรณีนี้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งจะต้องนำบัตรเลือกตั้งที่พับเรียบร้อยแล้ว หย่อนลงใส่หีบบัตรเลือกตั้งด้วยตนเองค่ะ และอย่าลืมนะคะ เวลาลงคะแนนเลือกตั้งของเราเริ่มจาก สองโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ เพชรบูรณ์จะเจริญและพัฒนา ถ้าชาวประชาเลือกคนดีมีคุณธรรม ด้วยความปรารถนาดีจากสำนักงานกกต.จังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ